ฝนบ้านเรานั้นก็ปีหนึ่งประมาณพันโดยเฉลี่ยแล้วประมาณพันห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับมันมัน มัน มันน้อยจริงๆนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ ก็ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยปกติแล้วเดือนเดือนมิถุนายนนี่ฝนจะเยอะนะครับปรากฏว่าอุตุประกาศเข้าฤดูฝนปุ๊บฝนหายทันทีนะครับ พอพอพอช่วง สังเกตจากตัวนี้นะครับ นะครับ ก่อนอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นบ้านเราอย่างเดียวครับเป็นทั้งผู้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับตั้งแต่เดือน มกรากุมภานะครับมีนาเมษา ก็ตอนแรกในเดือนเดือน เดือนมกราคมเห็นสีเขียวๆไหมครับนิดๆนึงนะครับดูเหมือนจะดีนะทำท่าดีเราก็ตกใจนะครับว่าเรา เห็นสถานการณ์แล้วมันเป็น เริ่มภาวะปกติจริงแต่ว่ามันจะจะเข้าเอลนิโญเนี่ยแต่ว่าฝนมันมาตลอดเลยพอเอ้าเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าสถานการณ์ที่อย่างนี้เป็นยังไงบ้าง เราก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่ามันยังยังจะเข้าภาวะเอลนิโญอยู่นะครับแต่พอเอลนิโญนี่ไม่ใช่เห็นปุ๊บมันมันจะตอบสนองปั๊บทันทีนะครับมันจะอาจจะประมาณ late ประมาณสักสองเดือนถึงจะมีผลกระทบกับบ้านเรา เพราะว่ามันผลผลนี่มันอยู่ที่ที่ทางด้านของมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะฉะนั้นการที่จะกระทบกับบ้านเรานี่มันจะยืดเวลาออกไป สังเกตเห็นได้นะครับว่าตอนที่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เรามีประชุมผมเองผมเข้าประชุมกับที่กรมที่ที่กระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับตอนนั้นนี่เราก็เห็นเป็นภาวะตัวของเอลนิโญกำลังอ่อนอยู่นะครับเราก็ ตอนนั้นนี่เราคาดว่าต่อไปนี่ มันจะเข้าอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอหลังจากนั้นเปลี่ยนประมาณสักสี่ สี่ ห้าวันเองนะครับระบบเปลี่ยนเนี่ยบอกว่าเข้าเอลนิโญร่วมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่รู้จะไปไปประชุมกับใครแล้วนะครับทีนี้ กรมชลประทานก็ยังไม่เรียกประชุมสักทีไอ้เราข้อมูลเราก็อัดอั้นอยู่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับทีนี้จริงๆแล้วเรื่องการประชุมเรื่องการเสวนาเนี่ยมีความสำคัญมากการแลกเปลี่ยนข้อมูลสำคัญมากเราจะได้ให้ข้อมูลต่อเนื่องแล้วก็มีการ การ collect ไอเดียเหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งในอนาคตผมว่าคิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่ากรมชลประทานเองก็จะมี war room อุตุก็จะมี war room ซึ่ง war room แต่ละที่มันจะไม่ stand alone แล้วมันจะมีการเชื่อมกันเข้า มันจะได้ติดต่อกันได้ง่ายเข้าเพราะเพราะฉะนั้นมาดูเดือนพฤษภาคมนะครับเห็นไหมครับฝนหายเกลี้ยงเลยนะครับ ทั้งทั่วภูมิภาคไม่ใช่เป็นเฉพาะของบ้านเราอย่างเดียวทีนี้ เรามาดูนะครับในในเดือนถัดๆไปนะครับ อันนี้ อ พอมาถึงคาดการณ์ของอุตุในฤดูฝนนะครับว่าเดือนกรกฎาคมสิงหา